ท่ามกลางอากาศหนาวเย็น ในช่วงปีใหม่ทางภาคเหนือของเมืองไทย เจ้าชายดารีอัส บินฮัทซามา ท่านชีคแห่งรัฐมิวน็อส ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ในดินแดนทะเลทรายอันกว้างใหญ่ไพศาล ทั้งนี้ก็เพื่อจะมาเฟ้นหาสาวงามไปเป็นพระชายา ทรงเบื่อหญิงงามที่พระบิดาและพระมารดาหามาให้ เพราะพวกนางไม่มีใครยอมใคร เอาแต่แข่งแย่ง ชิงดีชิงเด่น อิจฉาริษยากัน หากพระองค์ยอมอภิเษกกับผู้ใดผู้หนึ่ง ก็คงจะวุ่นวายเป็นแน่ จึงตัดสินปัญหาด้วยการไปเฟ้นหาสาวงามจากเมืองอื่น แล้วพระองค์ก็นึกถึงเมืองไทยขึ้นมา เพราะพระองค์ทรงมีพระสหายเป็นคนไทย เขามีชื่อว่าธันวา จึงตั้งใจว่าจะให้ธันวา ช่วยพาพระองค์ไปเฟ้นหาสาวงามตามที่พระองค์ต้องการ ทรงชอบสาวไทย เพราะพวกเธอมีกิริยางดงาม แม้จะไม่สวยคมเหมือนสาวอาหรับ พระองค์ก็ไม่ได้ใส่ใจ ท่านชีคดารีอัส เดินทางมาเมืองไทย โดยมีองครักษ์คู่กายที่มีชื่อว่าฮัสซา มาคอยดูแลและรักษาความปลอดภัย ในการมาครั้งนี้ ทั้งสองได้ปลอมตัวเป็นสามัญชนธรรมดา มองเผินๆจะเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไป ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของพระองค์ ชีคหนุ่มเคยมาเยือนเมืองไทยเมื่อหลายปีก่อน และได้พบกับธันวา ซึ่งตอนนั้นเขาได้ช่วยพระองค์เอาไว้จากการพลัดหลงกับกลุ่มนักท่องเที่ยวด้วยกัน กลางป่าใหญ่เป็นเวลา3 วัน 3 คืน โดยที่ไม่มีอาหารตกถึงท้อง หากไม่ได้ธันวาช่วยเอาไว้ พระองค์คงแย่ไปแล้ว สหายผู้นั้นช่วยพาพระองค์ออกจากป่า และหาอาหารมาให้พระองค์รับประทาน โดยไม่สนใจว่า หรืออยากจะรู้ว่าพระองค์เป็นใคร เหตุนี้ชีคหนุ่มจึงเกิดความประทับใจ และอยากกลับมาเยือนเมืองไทยอีกครั้ง พระองค์แน่ใจแล้วหรือขอรับ ว่าจำไม่ผิดแน่ๆ องครักษ์หนุ่มเอ่ยถามเจ้าเหนือหัวของเขา เพราะถึงแม้ว่าพระองค์จะเคยมาเยือนที่นี่แล้ว แต่มันก็ผ่านไปหลายปี ก็อาจจะทรงลืมได้ ข้าก็ไม่แน่ใจนะ เจ้าลองไปถามชาวบ้านดูสิฮัสซา ได้ครับ กระหม่อมจะเข้าไปสอบถามชาวบ้านดู พระองค์รออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ชีคหนุ่มพยักหน้าเบาๆ จากนั้นองครักษ์หนุ่มก็ถือรูปถ่ายใบหนึ่ง เดินเข้าไปสอบถามชาวบ้านริมทาง ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกัน ว่าชายในรูปได้ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นแล้ว ฮัสซาเดินคอตกกลับมา แบบนี้แล้ว คืนนี้เราจะไปนอนที่ไหนดี แถวนี้ไม่มีบ้านพัก เราเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ เพื่อจะเจอที่พัก ทั้งสองเดินไปตามเส้นทางเล็กๆ เป็นถนนระหว่างหมู่บ้าน ผู้คนส่วนใหญ่จะใช้จักรยานยนต์เป็นยานพาหนะ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่จะทำเกษตรกรรม ปลูกผักเมืองหนาว เช่นสตรอเบอรี่ ผักสลัดเป็นต้น สองข้างทางเต็มไปด้วยพืชผักผลไม้ อย่างเช่นไร่ชาที่ปลูกเป็นชั้นๆบนเนินเขา แลเห็นเป็นขั้นบันได ราวกับไม้ประดับสวยงามมาก ทำให้ท่านชีคหนุ่มอดใจไม่ไหว ต้องหยิบกล้องขึ้นมาเก็บภาพสวยๆไว้เป็นที่ระลึก และในระหว่างที่พระองค์กำลังเดินหามุมถ่ายภาพอยู่นั้น ก็มีเสียงแตรรถยนต์ดังขึ้นจากด้านหลัง ชีคหนุ่มหันไปมองจากต้นเสียง พบรถกระบะเก่าๆ บรรทุกตะกร้าผักกาดมาเต็มคันรถ ชะลอรถและจอดข้างทาง เจ้าของรถเป็นผู้หญิงสาว อายุราว20กว่าๆเปิดประตูลงมา เพื่อสอบถามชายอาหรับสองคนนั้น เพราะเห็นว่าแถวนี้ไม่มีบ้านพัก หรือรีสอร์ทสักหลัง มีแต่บ้านคนและสวนผักเท่านั้น และนี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว พวกเขาจะไปพักที่ไหนกัน แถมยามค่ำคืน สัตว์ป่าก็จะออกมาหากิน ทั้งเสือทั้งช้าง เธอจึงเป็นห่วงไม่อยากให้ชาวต่างชาติต้องมาเสี่ยงชีวิต จึงเข้าไปสอบถามชายทั้งสอง สวัสดีค่ะ พวกคุณมาจากประเทศไหนกันคะ แล้วพูดภาษาไทยได้หรือไม่ แล้วมาทำอะไรที่นี่คะ ฮัตซาจึงเดินเข้ามาหาเธอ และตอบแทนเจ้าเหนือหัวของเขา ข้าชื่อฮัตซา แล้วนี่นายของข้าชื่อดาริอัส เขาหันไปหาชีคหนุ่ม ชื่อแปลกจัง ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฉันชื่อลีน่า ว่าแต่คุณทั้งสองมาทำอะไรที่นี่คะ แถวนี้ไม่มีบ้านพักนะคะ สัตว์ป่าก็ชุกชุมมากด้วย ข้ามาหาสหายคนหนึ่ง แต่ตอนนี้เขาได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว ใครกันเหรอคะ เผื่อฉันจะรู้จัก ฮัตซาจึงหยิบรูปถ่ายให้กับหญิงสาวดู เมื่อเธอเห็นคนในภาพถ่ายก็ถึงกับร้องอ๋อ เพราะเขาก็คือธันวา พี่ชายของเธอนั่นเอง นี่รูปพี่ชายฉันนี่คะ ผู้ชายคนนี้ได้ไปถ่ายรูปกับพี่ชายของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ดูภาพเก่ามากเลยนะคะ ข้าถ่ายไว้นานแล้วล่ะ ตั้งแต่มาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรก ตอนนั้นธันวาช่วยชีวิตข้าเอาไว้ ชิคหนุ่มเอ่ย งั้นเหรอคะ มิน่าล่ะ เก่ามากเลย ถ้าคุณทั้งสองไม่รังเกียจรถเน่าๆของฉันแล้วก็นั่งรถไปด้วยกันเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าฉันต้องเข้าไปส่งผักที่ตลาดก่อน แล้วถึงจะกลับบ้านนะ ไม่รังเกียจเลยครับ ยินดีเสียด้วยซ้ำที่เจ้าจะให้เราทั้งสองนั่งรถไปด้วย งั้นรออะไรอยู่ล่ะคะ ขึ้นรถเลยค่ะ ตะวันจะตกดินแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้านดึก เชิญค่ะ หญิงสาวเชื้อเชิญทั้งสองขึ้นรถ ส่วนฮัตซาต้องไปนั่งที่กระบะท้าย เนื่องจากเป็นรถแบบตอนเดียว ข้างหน้านั่งได้เพียงสองคนเท่านั้น ที่บ้านไม้ชั้นเดียวหลังเล็กๆ ล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ที่สูงตระหง่าน บริเวณหน้าบ้านจะเป็นลานกว้าง มีเตียงไม้เก่าๆเตี้ยๆตั้งอยู่ เป็นที่สำหรับนั่งกินข้าวและใช้ประโยชน์อื่นๆ ใกล้เคียงจะมีเปลยวนขนาดใหญ่ ผูกขึงระหว่างต้นไม้สองต้น ไว้สำหรับนอนพักผ่อนยามว่าง หลังจากไปส่งผักแล้วลีน่าก็ขับรถเข้าไปจอดที่หน้าบ้าน ก่อนจะลงจากรถและตะโกนเรียกพี่ชาย ซึ่งตอนนั้นอากาศก็เริ่มมืดครึ้ม อากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆ พี่ธันวา ดูสิคะน้องพาใครมาด้วย ธันวาจึงหันหน้าไปมองต้นเสียง เห็นน้องสาวพาแขกขาวหนวดเครารุงรังมาด้วย เป็นใครก็ไม่รู้ ไว้ใจได้หรือเปล่า พี่ชายรีบดึงแขนน้อยๆเข้ามาใกล้ตัว แล้วกระซิบเบาๆ ลีน่า เธอพาใครมาด้วย หน้าตาอย่างกระโจนเนี่ย เธอก็นะ เห็นฝรั่งเป็นไม่ได้ ชอบเขาไปช่วยเขาทุกที ให้ตายสิ โถพี่ทัน เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกับพี่ นี่ไงคะ รูปที่พี่เคยถ่ายรูปกับเขาเมื่อหลายปีก่อน พี่จำได้หรือเปล่า พี่ชายหยิบรูปใบนั้นจากมือน้องสาวมาดู ปรากฏว่าเป็นรูปของเขาจริงๆ เขานึกอยู่นานว่าเคยถ่ายกับชายคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาเองก็ช่วยคนไว้เยอะ แต่ไม่เคยสนใจว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหน จะมีก็แต่เขาจะขอถ่ายรูปเก็บไว้เท่านั้น แล้วในที่สุดเขาก็นึกออก อ๋อ ท่านผู้นั้นนั่นเอง ขอโทษนะครับ มันหลายปีแล้วผมก็เลยจำไม่ได้ ชีคหนุ่มดีใจและยินดีมากที่ได้พบกับสหายคนนี้อีกครั้ง เขาเข้าไปสวมกอดธันวาด้วยความยินดี ในขณะที่ชายหนุ่มรู้สึกจั๊กจี้ ครับครับครับ ยินดีที่ได้เจออีกครั้งนะครับ ธันวาตบหลังเขาเบาๆ ก่อนจะดึงแขนชีคหนุ่มไปที่เตียงไม้เตี้ยๆหน้าบ้าน ซึ่งใช้เป็นที่นั่งเล่นและกินข้าวไปในตัว วันนี้ธันวาทำอาหารพื้นเมืองไว้หลายอย่าง และเตรียมออกมาวางตั้งที่เตียง แต่ธันวาเองเกรงว่าทั้งสองจะไม่อิ่ม จึงไปเจียวไข่มาเพิ่ม ซึ่งชีคหนุ่มกับองครักษ์ก็ชอบมาก ในคืนนั้นธันวานำเต็นท์หลังใหญ่มาให้กับแขกทั้งสอง เนื่องจากบ้านของเขาเล็กและคับแคบมาก เขาเองก็ชอบนอนกลางเต็นท์ดูดาวมากกว่าจะนอนในบ้าน เมื่อทานอาหารเสร็จทุกคนก็มานั่งล้อมกองไฟ เพื่อเพิ่มไออุ่นให้แก่ร่างกาย เนื่องจากกลางคืนที่นี่จะหนาวมาก จริงสิ คุณทั้งสอง มาหาผม มีอะไรให้ผมช่วยเหรอครับ ธันวาเอ่ยถามแขกผู้มาเยือน ชีคหนุ่มยังไม่ทันจะเอ่ย ฮัสซาก็พูดขึ้น คือนายของข้าต้องการมาเฟ้นหาสาวงาม เพื่อไปอภิเษก เอ้ย เพื่อไปแต่งงานนะครับ มาหาสาวงาม แล้วทำไมต้องมาหาที่เมืองไทยล่ะ สาวอาหรับมีแต่สวยๆคมๆ สาวไทยคงไม่ถูกใจพวกคุณหรอก อีกอย่าง การจะหาคู่ครองสักคน มันไม่เหมือนการซื้อขายของนะครับ ที่อยากจะได้คนไหนก็หยิบมาและจ่ายเงินไป มันต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันนานๆ สำหรับคนไทยจะเป็นแบบนี้นะครับ เจ้าจะว่าอะไรไหม ถ้าข้าจะขอศึกษาดูใจน้องสาวเจ้าคนนี้ ชีคหนุ่มหันไปมองลีน่า ซึ่งนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม กำลังง่วนอยู่กับการเผามัน จึงไม่ได้ยินที่ชีคหนุ่มพูดกับพี่ชายของเธอ เพราะบัดนี้เจ้าชายอดาริอัส ได้ตกหลุมรักสาวน้อยคนนี้เข้าเสียแล้ว พระองค์ถูกชะตาต้องใจผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างมาก เธอสวยธรรมชาติ ทั้งจิตใจก็งดงาม หาใดเปรียบปราน ทรงแน่ใจว่าเธอเหมาะที่จะเป็นราชินีแห่งมิวนอส พระองค์จึงตัดสินใจเปิดเผยตัวตนกับสองพี่น้องและแสดงหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ให้กับธันวาและลีน่าได้ดู ทั้งคู่ถึงกับช็อก ไม่อยากจะเชื่อ ว่าผู้ชายคนนี้จะคือเจ้าชาย แต่เมื่อได้ตรึกตรองดูแล้ว ธันวาจึงตัดสินใจ ยกน้องสาวให้กับท่านชีคคนนี้ ทางด้านลีน่าก็ไม่ขัดข้อง แต่เธอมีข้อแม้ว่า เธอต้องขอศึกษาดูใจสามีในอนาคต โดยขอเวลา3 เดือนในการคบหาดูใจ ชีคหนุ่มจึงตอบตกลง 3 เดือน นานไปไหมขอรับ ถ้าต้องเป็นเช่นนั้น ก็หม่อมว่าพาตัวนางไปคบหาดูใจต่อที่โน่นดีไหมขอรับ นั่นสิ ธันวา เจ้าเห็นด้วยหรือไม่ ว่ายังไงเจ้าลีน่า เจ้าจะว่ายังไง ถ้าข้าจะพาตัวเจ้าไปอยู่ที่บ้านเมืองของข้าก่อน เจ้าจะตกลงหรือไม่ สองพี่น้องขอเวลาปรึกษาหารือและคิดทบทวนอยู่หลายวัน ลีน่าจึงตอบตกลงตามที่ท่านชีคขอ แล้วชีคหนุ่มก็พาหญิงงามในดวงใจ กลับไปยังบ้านเมืองของตน โดยที่เธอได้พาพี่ชายคือธันวาไปด้วย เพราะกลัวว่าเจ้าชายจะผิดคำพูด เธอจึงให้พี่ชายไปดูแลเธอในช่วงระยะเวลา3 เดือน โดยธันวาได้รับการแต่งตั้งเป็นองครักษ์ประจำตัวลีน่า จะได้ดูแลเธออย่างสะดวก พี่ทัน นี่เราคิดผิดหรือคิดถูก ที่ยอมตกลงกับท่านชีคเข้ามาอยู่ในปราสาทพระราชวังที่ใหญ่โตขนาดนี้ คิดถูกแล้วลีน่า เธอจะได้สบายไปทั้งชาตินะ อย่าคิดมากสิ หรือว่าเธอไม่ได้ชอบพอในตัวท่านชีค น้องสาวหน้าแดงขึ้นมาทันที แล้วเดินไปที่หน้าต่าง ที่ภายนอกมีแต่ทะเลทราย สีน้ำตาล กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ที่เธอเคยปรารถนาจะมาเยือนถิ่นนี้มานานแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาส เมื่อได้มาสัมผัสจริงๆ เหมือนถูกต้องมนต์สะกด เธอรู้สึกรักที่นี่มาก มันน่าทึ่ง มีมนต์ขลัง มีหน้าใครๆ ถึงอยากมาสัมผัสสักครั้งในชีวิต น้องชอบท่านชีคค่ะพี่ทัน แต่ต้องขอดูใจจนกว่าจะแน่ใจว่าน้องเลือกคนไม่ผิด3 เดือนถือว่าไม่นานเลยนะคะพี่ทัน เธอคิดได้แบบนี้พี่ก็สบายใจ งั้นตอนนี้เธอพักผ่อนนะ พี่จะไปหาท่านชีคหน่อย ท่านให้ไปหาไม่รู้ว่ามีธุระอะไร แล้วธันวาก็เดินออกจากห้องน้องสาวไป ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นแผนของเจ้าหญิงเอวา ซึ่งเป็นน้องสาวต่างมารดาของเจ้าชายดาริอัส เธอไม่ชอบลีน่าตั้งแต่แรก จึงคอยรังแกลีน่าทุกครั้งที่มีโอกาส ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น ประตูบานใหญ่ในห้องนอนกว้างก็ถูกเปิดออก เจ้าหญิงเอวาผู้เลอโฉมก้าวเข้ามาภายในห้อง เจ้าหญิง ลีน่าตกตะลึงเมื่อเห็นเจ้าหญิง เพราะกลัวเหลือเกินว่าเธอจะเข้ามาทำร้ายเธออีก แล้วก็จริงอย่างที่เธอคิด เจ้าหญิงเอวาไม่พูดพร่ำทำเพลง เธอตรงเข้าไปตบหน้าลีน่าหลายครั้ง เจ้าจงกลับบ้านเมืองของเจ้าไปซะ ริบังอาจจะมาเป็นราชินีของท่านพี่ข้า เลิกคิดเลิกฝันได้แล้ว ไม่เพคะ หม่อมฉันไม่กลับไปไหนทั้งนั้น จนกว่าจะครบกำหนด3 เดือนตามสัญญา แต่หากภายใน3 เดือนท่านชีคไม่ข้องแวะกับหญิงใด ข้าจำเป็นต้องทำตามสัญญาเช่นกัน โดยการเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับพระองค์ เจ้าหญิงได้ยินดังนั้นก็ถึงกับกำหมัด แล้วกรีดสุดเสียง ผู้หญิงอะไรไร้ยางอายที่สุด เธอสะบัดหน้าใส่ ก่อนจะวิ่งออกจากห้อง พร้อมกับเสียงร้องไห้ด้วยความเจ็บใจ ที่ทำอะไรลีน่าไม่ได้ ที่ห้องทรงงานของชีคหนุ่ม องครักษ์ธันวา เคาะประตูเบาๆ เมื่อได้ยินผู้ที่อยู่ภายในเอ่ยอนุญาต ประตูห้องก็ถูกเปิดออก อ้าว ธันวา เจ้ามีอะไรหรือเปล่า มาหาข้าถึงที่นี่ พระองค์ให้คนไปตามกระหม่อมมาไม่ใช่หรือขอรับ เปล่านี่ เราไม่ได้ให้ใครไปตามเจ้ามาเลยนะ ว่าแล้วชีคหนุ่มก็ผุดลุกขึ้นยืน แล้วจ้องหน้าธันวา แล้วเหมือนว่าทั้งสองจะคิดตรงกัน จึงอุทานขึ้นมาพร้อมกัน ลีน่า จากนั้นทั้งธันวาและท่านชิกก็รีบออกจากห้อง ตรงไปยังห้องของลีน่าทันที ประตูห้องนอนบานใหญ่ถูกเปิดออกโดยไม่ทันได้เคาะประตู ทำให้ผู้ที่อยู่ในห้องตกใจ เบิกตากว้างขึ้นมาทันที พี่ทัน พระองค์ หญิงสาวรีบย่อตัวลงเพื่อถวายบังคมเจ้าชาย เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าลีน่า เปล่านี่เพคะ หม่อมฉันสบายดีเพคะ ลีน่าตอบแล้วเบือนหน้าไปทางอื่น เพราะไม่อยากให้ท่านชีคเห็นริ้วรอย นิ้วมือเรียวแดงที่ประทับลงบนแก้มซ้ายของเธอ ด้วยท่าทีที่แปลกไป สองมือหนาจึงจับไหล่คนตัวเล็ก แล้วหมุนตัวเธอมาช้าๆ หญิงสาวก้มต่ำ ไม่กล้าสบสายตาของชีคหนุ่มที่กำลังจ้องจับผิดเธออยู่ มือหนาเฉยคางน้อยๆ ขึ้นมาอย่างช้าๆ ทันทีที่ชีคหนุ่มเห็นรอยแดงที่แก้มซ้ายของเธอ เขาถึงกับกำหมัดแน่น เพราะรู้ดีว่าเป็นฝีมือของใคร สายตาคมกริบราวกับพญาเหยี่ยว สองมือกำหมัดแน่น กัดฟันกรอด จนสันกรามนูน แล้วเรียกธันวาด้วยเสียงเข้มและดุดัน ธันวา ขอรับ ไปนำตัวเจ้าหญิงเอวาเข้ามาหาข้าเดี๋ยวนี้ ขอรับ กระหม่อมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ขอรับ ธันวาได้นำตัวเจ้าหญิงเอวามาพบพี่ชายต่างมารดาอย่างท่านชีค เมื่อมาถึงเจ้าหญิงก็ถึงกับเข่าทรุดตรงหน้าเจ้าชายดาริอัส ท่านพี่ น้องผิดไปแล้วเพคะ ยกโทษให้น้องด้วยนะเพคะท่านพี่ น้องจะไม่ทำอีกแล้ว เจ้าหญิงก้มกราบเท้าท่านชีค ซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ สีหน้าบึ้งตึง เพราะโกรธมากที่น้องสาวทำกับว่าที่ราชินีของเขาเช่นนี้ ท่านชีคไม่ยกโทษให้ แม้ว่าลีน่าจะช่วยขอร้องแล้วก็ตาม โดยเจ้าชายดาริอัสสั่งขังคุกมืดเป็นเวลา1 เดือน แต่เห็นแก่เจ้าหญิงที่ยอมรับสารภาพ จึงยอมลดโทษเหลือเพียง7 วัน และต้องกลับตัวกลับใจเป็นคนดี ไม่อิจฉาริษยาผู้อื่น เจ้าหญิงก็รับปากว่าจะกลับตัวกลับใจ เมื่อครบกำหนด3 เดือน ท่านชีคก็บรรลุข้อตกลง โดยไม่เคยไปข้องแวะกับสาวงามคนไหนเลย ลีน่าจึงยอมเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าชายดาริอัสตามที่ตกลงเอาไว้ งานฉลองราชาภิเษกถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ราชินีลีน่าสวมชุดประจำเผ่าตามประเพณี เจ้าชายได้เป่าประกาศแต่งตั้งราชินี โดยเปลี่ยนพระนามหรือชื่อราชินีเป็นลีอาน่า ซึ่งแปลว่าความอ่อนเยาว์ ชาวเมืองต่างก็แทรกซ้อนว่าราชินีแห่งชิกงดงามยิ่งนัก งามทั้งกาย งามทั้งใจ ต่างก็เล่าขานกันไปทั่วเมือง ภายในห้องนอนกว้าง ราชินีคนใหม่ยังคงตื่นเต้นและตื่นกลัว นี่มันคือเรื่องจริงหรือความฝัน เธอได้มาเป็นราชินีแห่งชิก นี่คือเรื่องจริงหรือนี่ เจ้าไม่ได้ฝันไปหรอกนะ ราชินีของข้า มันคือเรื่องจริง ข้าตกหลุมรักเจ้า ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบ ใบหน้างาม ระบายยิ้มกว้าง และยังประหม่าไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะนี่คือครั้งแรกของเธอ ร่างกายสูงใหญ่ กำยำ ย่อตัวลงเล็กน้อย ตวัดคนตัวเล็กขึ้นสู่วงแขน แล้วอุ้มลอยละลิ้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ร่างบางได้แนบชิด ร่างใหญ่กำยำของชิกหนุ่ม คนตัวใหญ่ร่างกำยำ วางคนตัวเล็กลงบนที่นอนหนานุ่ม ใบหน้าคมเข้มหล่อเหลา เคลื่อนเข้ามาใกล้ใบหน้าหวาน หญิงสาวปากสั่นระริก ทั้งประหม่าทั้งตื่นเต้น แล้วริมฝีปากก็แนบชิดกัน เธอหลับตาพริ้ม ได้สัมผัสรสจุมพิตที่อ่อนโยนจากชิกหนุ่มตั้งแต่ราตรีแรก ร่างบางสั่นไหวตามแรงเสน่หาที่ทั้งสองมีต่อกัน แต่บางช่วงเวลาก็มิอาจบังคับให้หยุดได้ เธอจิกแขนหนาอย่างลืมตัว เมื่อพายุเสน่หาได้ผ่านพ้นไปแล้ว ความรู้สึกแสนวิเศษที่ทั้งคู่ได้รับทำให้ทั้งสองประทับใจและรักกันมากขึ้น ในอ้อมกอดที่อบอุ่นภายในห้องนอนใหญ่ ชีคหนุ่มได้โอบร่างหญิงสาวไว้ ข้าจะรักเจ้าคนเดียว ราชินีของข้า ข้าก็จะรักท่านคนเดียวตลอดไปเพคะ ทางด้านเจ้าหญิงเอวา ก็ได้กลับตัวเป็นคนดี เธอคอยดูแลราชินีแห่งชิก ซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่สะใภ้ของนาง และในที่สุด เจ้าหญิงเอวาก็ได้เข้าพิธีอภิเษกสมรส กับสามัญชนธรรมดาอย่างธันวา ซึ่งทั้งสองก็ได้คบหาดูใจกันมานานแล้ว ท่านชิกเองก็ไม่ได้ว่าอะไร และยินดีกับน้องสาวต่างมารดาด้วย 2 เดือนต่อมา ราชินีอาลีนาก็ได้ทรงพระครรภ์ และในที่สุดก็ได้ให้กำเนิดโอรส สมใจท่านชีคหนุ่มดาริอัส และราชินีเป็นอย่างมาก เพราะพระโอรสองค์นี้จะต้องขึ้นครองราชย์ในอนาคตสืบต่อไป จบบริบูรณ์